เล็กน้อยพูดนะเออไป
เออบ่เลยเออก็ซ้ำนั่นล่ะ
หอดบ้านหอดซองหอดเมืองหอดซ่านเขามาส่งหอดเมืองหอดซ่านแล้ว เออ เออ ครับเออ
นี่อันนี้เดี๋ยวลงไปเด้อเขาว่า
แล้วแล้วแล้วครับแล้วลงครับแล้วก็ลง พูดแล้วก็ลงบ่มีก่อนอ่าลงไปก่อนครับ
ว่าเนี่ยบ่ได้เกตเนาะ
มาสิเกียรติพี่น้องนะครับ
ที่อยู่ บ่ได้เกต งานเกตก็สิได้ บ่ง่ายๆเด้อ
เอาละ
สิฟ้องว่าครับ
เออ ตัวนี้ว่า นาทีของเจ้าต่อไปนาทีของไผกับบ่ฮู้
เออ อย่าให้เด้อล่ะคันเว้านั่นให้บ่เอิงให้บ่เด่น
เอาไปละ อ่า
บ่ไม่ได้ให้
เออสิสิเอาจะหน่อย เออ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 สิไปไปซะ
เออ เออ
ไปเบิดทุกคนนั่นละ
เออ
แม่นเอ้ย
เออ
ท่วมไปเบิด
แล้วเราไปอีหลีตัวนี้บ่ได้ว่าไปเล่นนี่นี่
อะไรอะไรก็ลงไปลงไปไปกันได้ลง
บ่หวาเราไปอีหลีนี่
ป่อนมา
เราไปเล่นน้ำเด้อ
มานี่ เอามาป่อนมาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ปัดลางก่อน
เดี๋ยวให้ซิดเนี่ยก่อนเดี๋ยวก่อนให้ป่อนแล้วก่อนมันอยู่น้ำปูน
ให้บอกป้อนบอกป้อนมึงอัน สดน้ำให้ปูมึงละบอกบ่เอาจับบอกป้อนขึ้น
นะ
บอกป้อนบ่ได้ล่างอยู่
บ่ฮอดอยู่บ่เอา
บ่ได้เลยบ่ยอมแน่
เออ
มันบอกป้อนก็บ่กล้าบ่ได้บ่ได้ไม่ยอม
เออ เออ
เออเพิ่นเบิ่งปูเพิ่นเพิ่นเบิ่งอ้อป้อนมึงมันที่มึงมัน
ปูเอา เอาเส้นให้ปูเส้นให้ปู ไปเด้อปูไอ้ว่าซั่นเอา
เอาป้อนมันที่มึงมัน
อืม ว่าบ่ติล่ะ
จักแน่มึงหรือบ่
คือบ่ เอาบ่ติมันก็เว้าดีแต่บ่
ให้บ่กล้าบ่ที่บ่กล้า เออ นั่นเราหักเราแพงเนาะ
สองโตนี่
แม่น
อืม
ยากแค่ทั้งสองโต้นี่เรา
เนี่ยสองโตนี่
เอาอยู่
เรื่องอยู่กันอยู่กันกินเฮ็ดเขาอาหาร
แต่บางนั้นมันจะมันเห็นต้นอันนั้นเขาเผานั่นเป็นบักนั่นบักป้อน
บอกน้อยนั่น
เออบักไงบ่เป็นท่าดอกบักไงขาจะเป็น
เด้อ หน่อยบ่บอกนั้นบ่บ่บ่
บักนั้นมาบักนี้บักผู้ดี เข้ามาลูก
บางบางนี่เห็นแต่บ่เป็นบ่นี่
ผู้ดีเรานั่นมา
อืม
รอคิวรอคิวลูก
โอ้
มา น้องมันได้บ่
ตันแล้วเนาะ
ไปคนละทิศละทาง
บ่ได้เรื่องไป คนนี้หัวหน้าเพิ่นยังยืนทุกคน บ่ได้กินปลาซ้อมมือเหมือน
อ้าวบ้าน
ว่าหันกำลังลงบักลายอยู่นี่
ไปคนกับคน
ปลาขาว
คนเลยให้บอกผู้ดีนำ
เออ
ว่าจังบอกออด
บางนี้บ่ต้อง มึงอย่า
บ่ได้ นั่นล่ะโตกล้า
บ่มึงอย่า อย่า บ่มึงอย่า
เออ
มึงมึงต้องนะ
เอาเร็วๆนะออดเขาคาลูก
เออเขาถ่ายรูปอยู่
บ่ ลูกก็สร้าง
ออด
เร็วๆเจ้าน่ะ
มึงต้องบ่รดน้ำให้พ่อจนส่งนี่กูบ่เอา อืมบ่
ดีแล้วคันว่าลูกเต้ายัง
ปรารถนาให้เราจะบอกเราซื่อ
ทุกข์อยู่กับบอกสามสิบล้านยัง
อ่า เ
เออ
ว่า
อ้ยเออ
เออ
นั่นล่ะบักสามสิบล้านยังบ่ทันแล้วอยู่เออ บ่ายเล่าไปแล้วก็แล้วเออ
เอ้า
บ่ายเล่าบ่ายหน้าเล่าแล้วก็แล้วไปสู่ดีใช่เด้อบ่เด้อ
เขตน้ำโลกก็ได้
น่า
เออ เบิดแล้ว
เวลา
จบ
แค่กัน
บ่ทันเฮ็ดไส
อืม บ่ให้
น้ำโอ้
ใส่ใส่
เฮ็ด
บ่ให้บ่ให้
ครูบาล่ะครูบาล่ะ
บ่ปิดได้บัด
ใส่ครูบาล่ะ
กับตัวสัน
เอ้า
รออย่างที่ของตัว
พ่อลุง เอ้าปิดตัว
เท่าไหร่อยู่หันเบิ่งคักๆเนี่ยทั้งไตนั่น
นิมนต์เดี๋ยว
เดี๋ยวถาครูบาก่อนมันล่ะ
ทั้งไตเท่าไหร่
นิมนต์ครูบาก่อนเดี๋ยว
เดี๋ยวถาครูบาก่อนครูบามาก่อน
กูบ่าวบ่ทันมาหรอก
มาจะเปิดไมค์กันเลยตัว
โอ้เดี๋ยวเพิ่นมาแล้วนั่นโอ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เนี่ยมา
้ย จักอีหยังให้มันเป็นหน้าที่ไผของไผแต่นะแดดอีหยัง
มันเดดมันดี ญาติเราเดด
อ๋อ
โอ้
ใจเย็น
เห็นหน้าเราอยู่
มาเบิ่งที่ละแล้วก็สิเป็นหยังเราคือก่อเราพญาอยู่
มันนอนหลับแล้ว
อืมพญาอยู่
อ๋อ
อืม
นี่เด้อพ่อใหญ่เด้อ
เออ เอาไปก่อนเฮา
อ่ะ เป็น